ครับผม
กระจายกระจายไป ขยับเข้ามา
ก็เป็นช่วงถ่ายรูปร่วมกันนะ
อันนี้ก็ไม่ได้เตรียมกันมาก่อนเนาะเพราะว่าปีนี้ปีแรกทุกปีจะมีถุงย่ามมีอะไรให้อยู่ครับ
เห็นไม่หมดเห็นไม่หมดขยับเข้ามาขยับเข้ามาเห็นไม่หมดเห็นไม่หมดครับ
หนึ่งสอง สาม
โอเคครับ
กราบขอบพระคุณนะครับ ทางคณะทีมงานและพี่ๆแล้วก็ผู้นำของเรานะครับในชุมชนเนาะ
ไม่ต้องมีรูปก็ได้ค่ะคลิปอยู่กับพี่บรรณาใช่แล้วสร้างภาพให้คนที่มาชมใน
ที่มาช่วย นะครับ ปีนี้เป็นปีแรกที่ได้รับการ
ให้สวยงาม
จัดงานวันเด็กที่มีแจกของเพิ่มเติมให้ ถึงมันยังจะไม่ทั่วถึงยังไงแต่ก็ดีใจแล้วครับ ต้องเอาหมากเอาพลูใส่ครับท่านคุณน้อย ครับผม ครับ เพราะว่า มาปีนี้เป็นปีแรกชาวบ้านก็ดีใจแล้วครับ
ครับอันนี้รอ
เด็กๆก็ดีใจปีนี้อาจจะไม่มากเท่าไหร่แต่ก็
อะไรครับลุง เสื้อผ้ามือสอง
ดีใจแล้วครับดีใจที่สุดแล้วครับ
เสื้อผ้าใช่ไหมรอเสื้อผ้าใช่ไหมเสื้อกันหนาว
คุณครู
มีประมาณ 100 กว่าตัว
ขอตัวแทนคุณครูมารับ คุณแม็ก
อยู่ในถุง
มารับเลยครับเขามอบให้ต่อคนเลย
รอดู ให้ทาง
คุณแม็กคุณฟ้าคุณบุ๊กมารับคนละชิ้นเลยครับ
ครูก็จะจัดเอานะเอา
อันนี้พี่ๆจะมอบให้ คุณแม็กนี่เอาลูกชายมาด้วย ครับ มาคุณแม็กมารับเลยครับอันนี้พี่ๆจะมอบให้เลยมอบให้คุณครูอันนี้น้องชายครับอีกคนหนึ่งคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวที่ผมคุย ลูกเราจะคุณป้า คุณฟ้าครับ คุณฟ้าคุณมุกคุณไก่ มารับรางวัลด้วยครับ อันนี้ครูฟ้ารับก่อน
เดี๋ยวขยับมาทางนี้ขยับมาตรงกลางขยับมาตรงกลางไม่เห็นป้ายไม่เห็นป้ายไม่เห็นป้ายอีก เดี๋ยวกูเลย อ๋อ เอาแม่ พ่อ ครับ
เดี๋ยวขอพี่ตัวโตๆนะครับลูกยกอุปกรณ์การเรียนไปเก็บไว้ในห้องก่อนนะครับเดี๋ยวคุณครูแจกให้ในอาทิตย์หน้าเนาะ
ตอนนี้เป็น
นี่แจกให้แต่ละชั้นเลย
ส่วนของผู้ใหญ่นะที่จะรอเสื้อกันหนาว
อันนี้ให้ลูกก่อน
เสื้อผ้ามือสอง ที่ได้ร่วมบริจาครวบรวมมาให้นะ
แต่ลูกยกอันนี้ไปไว้ในห้องก่อน
ยังไม่แจกจะแจกเป็นถุง
ให้ดีที่สุด
ถุงหนึ่งมีประมาณให้ประมาณ
ยกไว้ บ้านครูก็ได้
6คน เพราะว่านั้นจะมีเสื้อกันหนาวมีของใช้ต่างๆนะครับ
เสื้อผ้า แจกเสื้อผ้า3 คน3 คนต่อ1ถุง
3 คนต่อ1ถุงนะ
จ้าแล้วเดี๋ยวกล่าวขอบคุณเดี๋ยวนี้จะเป็นคนกล่าวขอบคุณ
โอเค
ก็อู่ประดิษฐ์การช่างแล้วก็สิทธิ์ฮวงจุ้ยแล้วก็ศูนย์อนุรักษ์ช้างทองคำ จะเป็นคนกล่าวปิดงาน
ไปเลยไปประกาศตรงนี้
เดี๋ยวที่เขาแจกของเสร็จก่อน
อ๋อเหรอ
3 คนต่อ1ถุง หลับแล้วเนี่ย
โอ้ง่วงเหมือนกัน
นะคะเดี๋ยวแจกของเสร็จจะกล่าวขอบคุณนะครับ อู่ประดิษฐ์การช่างแล้วก็สิทธิ์ฮวงจุ้ยจักรพรรดิแล้วก็FC พระภัยเอกชัยศูนย์อนุรักษ์ช้างทองคำเดี๋ยวนี้จะเป็นคนกล่าวนะครับ รอชมนะครับทุกท่านบุญใหญ่นะครับดูเยอะมาก เสื้อผ้านี่เป็นสิ่งที่เขาต้องการมากนะครับ เดี๋ยวพาดูดาด้า นะครับเนี่ยมันปลื้มมากเลยนะจริงๆเดี๋ยวมาอีกมาทุกปี โอ้ดีใจมากอารมณ์หน่อยจ้าหนู เนี่ยเยอะมากเลย ก็มีเสื้อผ้าดีๆทั้งนั้น3 คน3 คนต่อ1อัน นี่นะครับ ถู3 คนต่อ1ถุงให้ไปแบ่งกันเอานะครับถ้ามันใส่อะไรไม่ได้ก็แลกกันเอาในหมู่บ้านเนาะเพราะว่า ปีที่แล้วอ่ะแกะแล้วแย่งกันมันวุ่นวายมากระด้าปีนี้ก็เลยเปลี่ยนใหม่ แกะแล้วเลือกไงเลือกแล้วแบบมีเลือกคนได้เยอะได้น้อย ก็เลยเอา1 ถุง3 คน1 ถุง3 คน